สวัสดีค่ะ วันนี้ปิงจะมาพูดถึง DR ตัวใหม่ที่ออกโดยหยวนต้าค่ะ โดยจะมีการซื้อขายวันแรกในวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ โดยจะใช้ชื่อย่อว่า STEG19 เป็นหุ้นอ้างอิงของบริษัทสิงคโปร์เทคโนโลยี engineering ค่ะ หลายๆ คนอาจจะไม่เคยได้ยินหรือไม่เคยคุ้นชินนะคะ ซึ่งบริษัทนี้ผู้ถือหุ้นใหญ่คือ Temasek Holding โดยถืออยู่ที่ประมาณ 50%ค่ะ ค่ะ วันนี้ปิงจะมาไขข้อสงสัยกับพี่บิ๊กนะคะ ว่าธุรกิจหลักของ ST Engineering และก็แหล่งรายได้ที่มาจากทางไหนบ้างค่ะ
เขามีรายได้หลักเนี่ยมาจาก 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกเนี่ย 42%ของรายได้มาจากธุรกิจการป้องกันประเทศ และความปลอดภัยสาธารณะนะครับ ในช่องทางถัดมานะครับอยู่ที่ 39%ของรายได้นะครับ มาจากธุรกิจที่เป็นวิศวกรรมการบินนะครับ แล้วก็ในส่วนช่องทางสุดท้ายนะครับ ช่องทางที่ 3 ในเชิงของรายได้เขาอยู่ที่ 19%นี้นะครับ มาจากธุรกิจ solution ด้านเมืองนะครับ แล้วก็การติดต่อสื่อสารผ่านดาวเทียมนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดเรามองในเชิงของรายได้เขาที่เป็นในเชิงภูมิภาคนะครับ 50%ของรายได้อยู่ในภูมิภาคเอเชียของเรานี้เองนะครับ ขณะที่อีก 25%ของรายได้อยู่ในตลาดสหรัฐนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในฝั่งยุโรปและประเทศอื่นๆนะครับ
พี่บิ๊กคะและมีปัจจัยใดบ้างเหรอคะที่ส่งผลกระทบต่อการเติบโตของบริษัทค่ะ
ธุรกิจแรกของเขาเนี่ยเป็นธุรกิจการป้องกันประเทศ และความปลอดภัยสาธารณะนะครับ ช่วงนี้ถ้าเราติดตามข่าวสารทั้งหลายเนี่ยเราก็จะเห็นว่านะครับมีข่าวของเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะครับในหลายภูมิภาคของโลกเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแรงผลักดันนะครับหลักๆที่จะทำให้ในเชิงของธุรกิจของเขาในฝั่งนี้มีความต้องการ solution นะครับหรือความต้องการบริการต่างๆ เพิ่มขึ้นเข้ามานะครับในธุรกิจถัดไปนะครับอย่างธุรกิจวิศวกรรมการบินเนี่ยต้องบอกว่าเขาได้ทั้งสองขาเลย ในฝั่งของการบินเนี่ยมันมีการเดินทางการท่องเที่ยว อีกฝั่งหนึ่งคือความต้องการในการขนส่งสินค้านะครับในช่วงตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยในฝั่งการท่องเที่ยวจะเห็นว่าเป็นไงครับมีการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับขณะที่ในฝั่งของการขนส่งสินค้าเองนะครับ มีการ supply chain disruption นะครับการส่งสินค้าติดขัดในบางพื้นที่เนี่ยพอถึงเวลามีปัญหาจริงๆเนี่ยเขาต้องส่งผ่านทางเครื่องบินนะครับ demand นะครับในการขนส่งทางอากาศจึงเติบโตค่อนข้างสูงนะครับในส่วนสุดท้ายเนี้ยนะครับที่เป็น solution ด้าน urban นะครับหรือว่า solution เมือง ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าข่าวสารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมืองต่างๆเนี่ยมันมีความเป็น Internet of Things มากขึ้นนะครับมันมีความเชื่อมต่อกันมากขึ้น ถูก digitalize กันมากขึ้นนะครับชุมชนเมืองเนี่ยขยายมากขึ้น ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีความต้องการ solution ด้านต่างๆนะครับอย่างเช่น พวกระบบขนส่งมวลชนนะครับระบบการเดินทางผ่านทางด่วนพวกนี้เนี่ยเขามีบริการด้านนี้อยู่นะครับ
ทีนี้เราจะมาพูดถึงการเงินและการลงทุนของบริษัทกันนะคะ ภาพรวมของการเงินเป็นยังไงบ้างคะ แล้วก็ปัจจัยใดบ้างที่นักลงทุนควรจับตามองค่ะ
สำหรับภาพรวมทางด้านการเงินนะครับ ตอนนี้มีคาดการณ์ว่าในปี 2567 นะครับ 2568 เนี่ยต่อเนื่องไปจะโตเฉลี่ยนะครับ ปีหนึ่งสักประมาณ 15% นะครับ อีกฝั่งหนึ่งในฝั่ง valuation กันบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราอ้างอิงเขาบน PE ปี 2567 นะครับ PE ตอนนี้จะอยู่ที่ราวๆ 17 เท่านะครับ 17 เท่าแพงไหม ถ้าเกิดเราเทียบว่าเขาเป็นธุรกิจเทคโนโลยีนะ ถ้าเกิดมาดูเทียบกันในเซ็ตไม่มีให้ลงนะครับ แล้วถ้าเกิดเทียบกับเทคโนโลยีที่เป็นฝั่งทางสหรัฐนะครับ แพงกว่านี้มากๆนะครับ ส่วนใหญ่ valuation เนี้ย30 เท่าขึ้นไปทั้งนั้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเทียบโดย global แล้วตัวนี้ไม่แพงนะครับ อีกมิติหนึ่งถ้าเกิดเราเทียบในเชิง PE เขา 17 เท่านะครับ เทียบกับ growth 2 ปีข้างหน้าของเขาเนี่ยสักราวๆ 15%ต่อปีเนี่ย PEG มันอยู่ที่ราวๆ 1 เท่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าในเชิงของรายได้เขาเองเนี่ยตัวกำไรที่รออยู่ที่มีคาดการณ์อยู่นะครับเขามี order book มานะครับ มีคำสั่งซื้อล่วงหน้ามาแล้ว ซึ่งตอนนี้ทำสถิติสูงสุดใหม่นะครับอยู่ที่ 27,500 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์เข้าไปแล้วนะครับ สูงกว่าปีที่ผ่านๆมานะครับ แล้วก็เป็นสถิติล่าสุดนะครับสำหรับกำไรเขานะครับที่ปี 67 ที่จะโตสักราวๆ 16%นี้นะครับ นับเป็นสถิติสูงสุดครั้งใหม่นะครับอยู่ที่ 677 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะแซงหน้านะครับที่เขาเคยทำได้ไว้นะครับในปี 2019 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยทำไว้ที่ 596 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ จังหวะที่เรานำเข้ามาให้ซื้อขายตอนนี้เนี่ยก็คือรอนะครับที่กำไรเขาจะทำสถิติสูงสุดครั้งใหม่พอดีนะครับ เพราะงั้นช่วงเวลาตอนนี้นะครับตัวหุ้นเองก็ค่อนข้างมีความน่าสนใจนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ STEG19 ครับ
ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากพี่บิ๊กนะคะ นักลงทุนท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ผ่านทางเว็บไซต์ dr.yuanta.co.th ค่ะ